ครับสวัสดีครับยามเช้า ตอนมืดเด้อมื้อนี้ แล้วมานี่มาเบิ่งเพิ่นยามตุ่มแล้วครับ รับเบ็ดมาเนี่ยนำนะ ยามตุ่มนี่ถึกคักเด้อนี่คือ ตุ่ม เออครับ มาเบิ่งถึกปลากดในปลาขะแยงนั่น
หนัก
หนักอยู่ว่ะ
หนักเติบรู้ตัวนี้
เออว่าหนัก
โอ้
ตัวนี้ก็ใส่ เบ็ดเงี้ยงครับ
ถือแท้
ถึกแท้แล้วมันคุณว่าถึกแท้แล้วมัน ตัวล่างอันนี้ถึกบ่นะ
ถือ
ถึก เท่แล้ววะ
ยัง
โอ้ ยังอีกคนนึงเนี่ยบ่ทันได้มาอยู่ น่าก็สิถึกคือกันแหละนะ
นั่นแล้วจะถือคักบอนคักวัน
เออ นี่ก็อาจสิมืดมืดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบ็ด เยี่ยงเอาครับ กันอยู่ทางนอกก็สิแจ้งอยู่อันนี้เขามาในอุ้มไม้ก็สิมืดอยู่ เพิ่นแก้เสือกอยู่ครับ มือทั้งสั่นอยู่นะครับตื่นเต้นแห้ง
อืม
<laughs> ก็ตื่นเต้นแห้งว่าถึงมันเสียงมันดิ้นหลายเลย อันนี้เหยื่อปวกเหรอ
พวก
ปวก เออ มันค่อยสิถือให้บ่น้อนี่เนาะ
ฟองเมืองพญาแกะ
ฮะ
เพราะว่ามันถืออยู่เลย
ถือมันดิ้นแบบนั้น
เมืองเมือง
นั่นอู้ ปลาขะแยงเลยตายตาย คุณ
ตาสามอันนั้นบ่
โอ้ถือหลาย แม่นน้อยๆได้เนี่ย หลายกว่าตัวนี้บ่ ลังนี่บ่
สูสีกันเหรอวะ
กูสีอู้ กูสีนี่ใส่ได้มืดบ่
อ่า
เออ
จะได้วะ
ข้าแต่นอจะได้ลุ่นปวกอีกแล้วนี่ <laughs> เออ
หามาตามคู่นะ เปิดคู่เท่นะ ตามคู่ เปิดเท้า อ่ะ
อืม
มันจะแกจับไว้ด้วยเจ้าจะให้หลานจับมันสิปักมือ
บักจับน้ำบ่
อย่างมันลม
ครับ
โอ้
หนักแท้อ๋อ
เครื่องคุเลยวะ
โอ้เต็มคู่ อีกเครื่องไอ้ยังนั่น
โอ้เต็มเลยดี
เออร้อยหนึ่ง
อืม
อันเดียวเต็มคูเลยนะ
เฮ็ดยังไง ได้สิใส่หมด
อุ้ย น้ำมันเหี่ยออกว่าละ
เหี่ยตัวออกตัวหนึ่ง
อย่างมันปักตีน
อืมผักตีนเนาะเนี่ย
นี่อยู่น้ำตีนตาเลย
ครับ คุซีเต็มคอรอเลยครับนี่
สุดยอด
อู้สุดยอดมีแต่ผักขะแยงเลยวะตายโอ้ผักขะแยงเริ่มเขาแล้วสิ ขะแยงเริ่มเขาแล้ว
ว่ายังมันคือประเด็นมันติดกัน
โอ้ค่าน้ำหนีเต็มเลยว่ะ
ฮะ
ค่าน้ำอันนี้ที่ผมได้มันจะ
โอ้ผักขะแยงมันดู
นี่ที่
อ๋อทุ่งย่างเลย เออ
ลาถือบึ้ง จับไว้จับไว้
ทุ่งย่างนำมาปู
ทุกอย่างเลยปล่อยแล้วลงมาแต่ที่กัน
เออนั่นแหละ ครับ ลังนึงนี่แค่ลังเดียวนี่มันเต็มคู่ละ ยังอีกลังนึงมาท่านได้เทอยู่
มันมีมาเลย
อืม
เขายังประเทศตรงมันนั่นนะ
บ่
มันตรงมันนั่นนะใจร้าย
ครับ โอ้ ตุ่มไม้เพิ่นนี่มันคักอีหลีนั่น
ใช่พ่อออกมาละตาคุณตามันล้น
ไหน
หุ่นทิพ อืมโอ้ย
ใส่
นี่นี่
เออนี่เจ็บที่แล้วอันตรายเนี่ยนะ
อันตรายแฮง เบิ่งตุ่มแน่นี่งามบ่นี่
โอ้มัน มันมืดมันเบิ่งบอก
ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อ
<laughs> เออ เออเดี๋ยว จะไปถ่าย
อุ้ยตา มันกระเด็นออกมัน
นั่นน่ะมันเต้นออก
มันหล่นมันหล่น
มันเต้นออกโอ้เต็ม พี่น้องนี่ เต็มคู่สีเลยครับ เห็นหลังเดียวนี่ยังหลังนั่นครับนี่
ถ้าได้เท
หลังนั้นประธานได้เทเอาไปเท เทใส่ยังวะนี่
จากเทใส่ถุงอีกที่ห่อ
อืม
เราเทตรงสูงกับพ่อ
โอ้คือแต่เนาะฮะ เนี่ยลายยังบางไงโอ้ยานเนาะยานมัน
ว่า
ยานมันเต้นออกบ่ฮู้นี่ ยางเหยียบเนาะโอ้ยบ่ใหญ่
ตัวนั้นที่ใส่เราใส่ถุงน่ะเนาะ
สิหมดบ่ถุงน่ะ
เมือดบ่หลายปานนี้ดอกลังน่ะ
หลังเดียวเต็มคุสี
เบื้องหลังนี่มัน เงี่ยงลงมา
เออ หลังนี้ก็บ่แม่นน้อยแล้วนี่เดี๋ยวเบิ่งนะ
มันบ่หลายซ้ำนะ
อืมบ่หลายเท่าตัวนั้นดอก ครับ
อะไรอ่ะมันกระเด็นออก
อันนี้กำลังที่สองแล้วครับบ่มีหยังใส่แล้ว เต็มคู่สีนี่ สิเทใส่ถุง ผ้ายางนี่ครับที่ห่อไปเลยเลยครับ โอ้
ถ้ามันติดนะ
คักแน่เลยเลยครับ อืม
อืม
อ่านเฮ้ยน้อย
มันติดนะจ๊ะ
ในตุ่มยังอยู่ เดี๋ยวสักที
ตุ่ม
มันจะได้ผลผู้ใหญ่เจอ
ฮะ
คือจะได้บาน
เป็นยังไง <laughs>
คืออะไรล่ะน้ำ
โอ้เก็บเก็บยากเด้อนี่มันมันจับง่าย
น้ำมาจับถุงแล้วล่ะมาจับถุงนะ
พอถ้าไปจังสีเลยไง เออเจ้าเอาเครื่องมัดปากกับ
ได้หมดเลย
จับจับจับขึ้นมาจับใส่เปียก
โอ้สิสิเท่ไอ้มันข้างในเนี่ยว่าจะจับใส่ถุงไหน
มันสิกระเด็นใส่มือเราบ่
โอ้ โอ้หน้าจับคือว่า
ครับ นี่เรือ คู่สีเหรอครับ
เอาไปนี้ เอาไปตั้งนะ
ถึก
ทำ เอา อ่า
อืม ถุงยางไว้เล่น
น้ำปักนะ
น้ำมันไข่ตัวเงียงปลาไข่แง่งมันก็ ค่อยๆตี
อืม เก็บอีกต่างหาก
เออ
นั่นโอ้
ที่เหลือมาแล้วจ้า
อืม
เหลือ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 คุ
เหลือคุเหลือคุ
เหลือคุสีครับ โอ้มือนี่ได้เข่าคักกันแน่แต่ว่า
พูดบ่ค่อยแล้วเสียงบ่นนะ
เออ
ตาตา
เอาคอยที่มันท่วม
เขาของเจ้าก็เขาเขาหมดสุหลัง
บ่เข้าดอกใส่หมดแดง
เขาหมดสุหลังอย่างมัน
ตัวนี้โชคดี
มาก็ ก็สิเก็บปลาน้ำตุ่มมันยังคาอยู่สิขอออกมันเดี๋ยวมันเน่า
อืม ทุนยางมาเถอะ ว่าทุน ไปหาไต่เห็ดอยู่ว่า เรือคุแล้วครับนี่ ร้านน้อยก็ถือ ถุงย่างครับ ที่ห่อป้าขึ้นมันที่มันเหลือคุ
อย่าหักให้ให้มันหักขาได้มันสิ กินเอา มองได้นานมากเหรอวะ
อืมอยากได้รุ่นนำกันที
เอาเบิ่งมัน
ครับตัวนี้ก็ นี่เต็ม
ปักขาดิ
เต็มคูเลยครับพี่น้อง เต็มคูนี่ตุ่มหลังเดียวนะครับนี่ เนี่ยแล้วก็
อีกหลังนึง
อีกหลังนึงก็ได้บ่หลายทอนหลังนี้นะครับนี่ใส่ถุงยางอยู่ครับ บ่มีแนวใส่ก็ห่อถุงยางกลับบ้านครับ ตุ่มเพิ่นหมานคักเพิ่น ตุ่มตัวไม้แหละถึกดีกว่า ตัวเก่าครับ โอ้ยม่วนเด้อครับพี่น้อง เพิ่นว่าเต็มคู่นี่ประมาณแปดโลครับ นี่ตุ่มลังเดียวครับ ยังอีกคนนึงครับนี่ท่านใดมาอยู่ ตัวนี้น้ำซี่ก็กำลังขึ้น ขึ้นมาหลายมือเลยครับ อยู่ที่ล่างเขื่อนย่างครับ นี่ก็ใส่ตุ่ม
อ่าหมอนั่นมาสิลุ่มนำเขาเนี่ยบ่มา
หากินหายากครับม้วนครับ อีสานบ้านเฮานี่หากินหายากกับตาจังซี่เลยครับ มือใด มานก็สิม่วนแน่ครับมือใดบ่มานก็
ธรรมดา
ส่งแผ่ว <laughs> ส่งขี้คร้านหาเหยื่อแหละครับ คันได้จังซี่บ่บ่ขี้คร้านแล้วนี่ จากสิไปหาเหยื่อแต่เช้าพุ่นแหละ ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละครับให้ติดตามเบิ่ง คลิปต่อไปเด้อครับสิมีคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละครับติดตามเบิ่งผลงาน อีสานบ้านโนนอีกด้วยครับสำหรับนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ